หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะคะ แล้วก็ยำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหมูหมึกกุ้ง
อย่าลืม follow เพจกันด้วยนะ เดี๋ยว follow เพจแล้วพี่ฟินแจกกระเป๋านะกำลังจะแจกกระเป๋าใจเย็นๆนะคะ กระเป๋าราคา1 บาทกำลังเซ็ตระบบอยู่อ่ะน้ำปลาร้าอิงฟ้าบอกราคาก่อนนะคะ ระหว่างที่ดูน้องอิงฟ้ากำลังทำอาหารให้ดูนะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำปลาร้าอิงฟ้าวันนี้รหัส ขอเป็นรหัสจำง่ายๆค่ะลูก ขอเป็นรหัสจำง่ายๆให้แม่หน่อย อ๋อต้องเป็นรหัสตามนี้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันเชื่อมกับระบบเก่า อ่ะ1ขวด CD 85เลยคะ1ขวด CD 850ราคา1ขวด50 บาทนะคะ อ่ะ2ขวด CD 853ราคา88 บาท แล้วถ้า1ลังวันนี้โปรพิเศษสำหรับคนที่อยากได้1ลัง โปรพิเศษ1ลังรหัสอะไรคะลูก1ลัง แปะมันเขียนผิดอะค่ะในระบบตรงนี้ภาพมันเป็น853 2อันเลย แก้ให้หน่อยค่ะ รูปที่ขึ้นมามันเป็น853หมุนจานให้เห็นกุ้งใช่ไหมลูก โอเค1ลังคือ CD 852 1ลังคือ CD 852นะคะ1ลังราคาจะอยู่ที่ CD 852ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ วันนี้ปล่อยราคาพิเศษเลยเนาะขอราคาพิเศษวันนึงนะ
พิเศษอีกแล้ว
ขอหน่อยนะน้องอิงฟ้านะขอเจ้าของแบรนด์ก่อนขอ CEO ก่อนเดี๋ยว CEO บ่นขายต่ำกว่าราคาปกติ
ในราคาเท่าไหร่คะ
ให้ได้ไหม 999 บาทยกลัง ถูกไหมป้า ถูกไหมป้า ขออนุญาต CEO ก่อนได้ปะ
ปกติ 1,200 นะ
ขออนุญาต CEO วันหนึ่งแล้วกัน นะคะ CD 852ยกลังใช่ไหม852ตรงนี้ระบบมันขึ้นเป็น853ขึ้นผิดแก้ให้หน่อยนะ หรืองั้นลบออกจากหน้าจอก่อนนะจ๊ะลูก นะคะก็ตามนี้เลยนะคะถ้าเป็น CD 852คือยกลังนะคะ990 บาทเดี๋ยวดูน้องอิงฟ้าทำกันเพราะว่าวันนี้ไปฝึกมือกับเชฟเอียนมาแล้ว
ชาวด้อมไปรีบโกยคนมา F เร็วนะคะ น้องๆ โกยแฟนคลับมา CF เร็วในราคานี้คือที่นะ มันไม่มีแล้วนะ มันได้แค่ในไลฟ์นี้นะคะ บอกเลยนะคะหนูจะบอกว่าน้ำปลาร้าอันนี้คือเป็นปลากระตักอย่างดี แล้วก็ผลิตจากโรงงานที่นครสวรรค์ ซึ่งเป็นโรงงานจากวิรัตที่ ดังมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นได้ไปในราคานี้ถือว่าคุ้ม เพราะว่า ดูปริมาณ ml ก็คือเยอะมากๆ
ใช่400เลย คือ CD 852นะคะยกลังค่ะ CD 852ขึ้นเสร็จแล้วบอกนะตอนนี้เด็กกำลังจะทำอันนั้นอยู่นะคะทำรหัสอยู่ CD 852ยกลังนะคะราคา999 บาท 24ขวด
เขาถามว่า มีค่าจัดส่งไหมคะ
ค่าจัดส่งเหมา24 บาทเอ้ย49 บาทใช่ไหม49 บาทซื้อกี่ชิ้นก็ได้ นะคะซื้อเท่าไหร่ก็ 49 บาท
อ่ะ ขอรหัสหน่อยครับ
ขอรหัสขึ้นรหัสมาแล้วค่ะยกลัง CD 852นะคะเฮ้ย ยกลัง CD 853ใช่ไหม อันนี้มันยี่อ๋อถูกแล้วเนาะ852เนาะยกลังทำไมมันเขียน88บาทอะยกลัง24ขวด ไหวไหมก่อน ไปนอนก่อนถ้างั้นน่ะ อ่ะ CD 852ยกลัง999นะจ๊ะอ่ะพี่อิงฟ้าสอนทำกับข้าวหน่อย
ได้ค่ะ จริงๆอ่ะถ้ามีน้ำปลาร้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีสูตรอะไรเลยมากมายนะคะ
เตรียมลองนี้เลย
พี่ฟ้าขอพริกหน่อยค่ะ
อ่ะพริกนะคะ
วันนี้เราจะทำยำ เป็นยำเพราะว่าเรามันเป็นคนแซ่บทานรสจัดไหมคะ เราต้องจัดนะคะเพราะว่าเราเป็นแซ่บ
จัดนิดนึงจัดนิดนึง
อ่ะเป็นพริกแบบนี้นะอันนี้คือพริกที่ทางพี่มอร์ฟินเตรียมให้
ยกลัง CD 852 999 บาทนะจ๊ะ
ซีดีทุกคน F มาก่อนให้ชื่นใจเร็วคนละลังสองลังนะคะ สักหน่อยอย่างนี้นะคะ
แต่กินวันนั้นอ่ะเคยกินที่น้องอิงฟ้าทำอ่ะต้มอะไรนะ
อ๋อเห็ดใช่ไหมคะ
แกง
แกงเห็ด
เออแกงอ่อมไหม อร่อยมากนะมันอร่อยจริงนะอร่อยแบบ
หอมค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวมาก
โอ้โห
เฮ้ยนางดูโปรน่ะ
อันนี้คือน้ำตาลเนาะ
น้ำตาลเคี่ยวค่ะ นางดูโปรน่ะนางดูทำเก่งเธอยืนข้างหลังได้เลย
อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลลงไป นะจ๊ะ
ข้างหลังคือเชฟนะคะเชฟเลอกอดองเบอร์นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู
โหแซ่บมากพี่อิงฟ้าถ้าเผ็ดขนาดนี้
คนไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำปลาร้าเลยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรเลย มีแค่ปกติเราทานยำทานส้มตำเนี่ยมันก็จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าชอบหวานก็เติมหวานลงไปได้ อันนี้พี่ฟ้าใส่แค่น้ำตาลเชื่อม เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มีพริกมะนาวจบแล้ว
CD 852นะคะ999 บาท24ขวดไปเลยอ่ะพี่อิงฟ้า อันนี้ละเด็ดคือมันหอมมากคือยอมรับเลยว่าตั้งแต่กินน้ำปลาร้ามาอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้อร่อยสุดตั้งแต่กินมาจริงๆไม่ได้เวอร์ ไม่ได้เวอร์จริงอร่อยมากจริง
แล้วหนูไปออกรายการกับเชฟเอียนอ่ะเขายังชมเลยนะ
หรอ
ใช่
ใช่ไหม
เชฟเอียนก็คือแบบบอกเฮ้ยน้ำปลาร้าหอมมากอะไรเงี้ย
คือพี่ฟินขายในไลฟ์ทุกวันนะขายดีขายแบบวันแรกที่ลูกค้าซื้อลูกค้าก็จะมองว่าเราเอา ของอิงฟ้ามาขายเพราะว่าเป็นมิสแกรนด์หรือเปล่า
มีช้อน
แต่พอครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4คือขายดีขึ้นเรื่อยๆแหละเพราะว่าลูกค้าได้ลองแล้วคืออร่อยจริง คือมันหอมใช้แทนน้ำปลาได้เลยบางทีคือสมมุติว่าเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะตรงนี้เติมลงไปกลายเป็นอารมณ์น้ำยำปลาร้าคืออร่อยมากอร่อยแบบไม่ต้องอะไรมากแล้วก็หอมจริงๆไม่ได้คาวคือหอมยอมรับว่าไม่คิดว่าคือเกินความคาดหมายเนาะคือหอมมาก
อ่ะให้ทุกคนดูน้ำยำ
อ่ะให้คุณคนดูน้ำยำ โอ้โหน่าทานมาก
คือจะให้ดูให้เห็นอย่างนี้ดีเนาะนะคะสีของน้ำยำเนี่ยมันแบบ มันนัวขึ้นมาเลย เมื่อกี้พี่ฟ้าแทบจะไม่ได้ใส่อะไรไม่มีอะไรมากมายเลยทุกคนมีพริกมะนาวน้ำตาลเชื่อมนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าก็คือจบเลย
ขอ iPad เครื่องหนึ่งได้ไหม ใครฟังนะโปรแจกอีกละ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใครเป็น top spender มียอดสั่งซื้อน้ำปลาร้าสูงสุดวันนี้เอา iPad ไปเลย1เครื่อง โอ้โห แจกจนเบอร์หมดแล้วโอนไม่ถูกแล้วเนี่ย ใครมียอดสั่งซื้อสูงสุด ไลฟ์นี้ สำหรับน้ำปลาร้าอิงฟ้านะสำหรับคนที่สนับสนุนน้องอิงฟ้านะคะ สูงสุดนะคะ รับไปเลย iPad ฟรี 1 เครื่องนะคะ ใครที่ซื้อ 1 ลัง ลองดูนะ พอใครอยากได้มากมากกว่านี้นะคะ ใครซื้อมากที่สุดพี่ปินให้ไปเลย iPad ฟรีอีก 1 เครื่องนะคะด่วนเลย หนูพิมพ์บอกเลยค่ะว่า Top Spender น้องอิมเขียนว่ายอดสั่งซื้อสูงสุดของวันนี้ได้รับ iPad ฟรีเลยนะ สะดวกราคาไหน F ราคานั้นนะคะ จะเอา 1 ขวดก็ได้ จะเอา 2 ขวดก็ได้ หรือว่าจะเอา3เอ้ยจะเอา 1 ลังก็ได้ เรามี 3 รหัสให้เลือกสำหรับวันนี้นะคะ นี่
น้ำลายแตก
น้ำหอมมากว่ะ เฮ้ย มันได้มาก
ได้ไหมคะ
เฮ้ย มืออาชีพนะเนี่ยทำเป็นจริง
เพราะว่าเราเป็นคนแซ่บนะนี่
จานพอไหมเนี่ย
โหทุกคนเอ
จัดหนักจัดเต็ม้มาก
ย ทุกคนเอ้ย
เออ
มีแค่น้ำปลาร้าติดห้องติดบ้านไว้ไม่ว่าจะเป็นหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งเอาอยู่หมดเลย
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เด็กหอก็ต้องมีไว้นะเพราะว่าบางทีน้ำปลาร้าเนี่ยบางทีเคยกินข้าวปุ้นสาวปะแค่มีขนมจีนอะใส่น้ำปลาร้าพริกป่นมะนาว
ศักดิ์สิทธิ์เทียนสง10
จบ
ลังค่ะ10 ลังนะเธอ10,000น่ะ
อีกแล้ว
ตอนนี้ยอดสูงสุด Top Spender ของเราคือ10 ลังนะ ใครให้มากกว่า10 ลังก็คือจะได้ iPad ไปนะคะ ตอนนี้ยอดสูงสุดของเราคือ10 ลัง มีใครให้มากกว่า10 ลังไหมคะ จะได้ iPad ไปตรงนี้ Top Spender โอ้โหทำเป็นจริงนะ น่ากินมากจานนี้ขายราคา 3,000 บาท ด้อมข้างล่างใครสนใจมาซื้อได้เลยนะ
ข้างล่างสนใจอะเปล่ากับแกงมา
ข้างล่างเนี่ย
ว้าย แรงมากนะ
ดูแซ่ มันแซ่บมากนะ ทำเป็นจริงอ่ะ เฮ้ยมีช้อนไหมช้อน
นี่ข้างหลังเต็มแล้ว
นี่เลยค่ะ
ดูเอาค่ะความแซ่บ
เจ็ดมาก ใครซื้อมากกว่า 10 ลังนะคะ รับ iPad นะคะ ตอนนี้ยอดสูงสุดคือ 10 ลังนะคะ รัวมากแน่นมากเลยค่ะ น้องอิงฟ้าลองชิมฝีมือตัวเอง เดี๋ยวพี่ปินจะขอชิมด้วย
ได้เลยค่ะ
นะคะ
ขอชิมเป็นไอ้เต้าแซลมอน ทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย
โอ้โหพริกแบบ แสบตรุดแน่นอน บอกเลยว่าแสบตรุดแน่นอน นะคะ ใครอยากได้1ลัง999 บาทถูกที่สุดนะ ตั้งแต่เคยมีมานะ ไม่มีราคาที่ไหนถูกเท่านี้นะ
อยู่ไม่ได้ละไปละ
ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
อยู่ไม่ได้แล้วมันอร่อยเกิน
อร่อยจริงใช่ไหมอ่ะพี่ขอชิมสักอันหนึ่งนะ ขอชอบไข่แดงไข่แดงก่อนแล้วกัน
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อร่อยจริงอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ทำเก่งอ่ะ เดี๋ยวนะขอไม่แน่ใจต้องชิมต่อ ขอไปที่หมูยอ
มันไม่มีอะไรเลยมีแค่พริกมะนาวน้ำปลาร้าน้ำตาลแค่นี้
ได้จริงยอมรับว่าทำเป็นจริงคืออันเนี้ยค่ะต้องบอกก่อนว่า ปกติน้ำปลาร้าความรู้สึกของเราก็คือจะเค็มจัด
ค่ะ
แล้วก็กินแล้วจะหิวน้ำถูกปะ เค็มมากแต่ น้ำปลาร้าของน้องอิงฟ้าคือมันพอดีมันไม่ได้เค็มมากแล้วมันไม่ได้กินเสร็จแล้วหิวน้ำเพราะว่ามันไม่มีผงชูรสใช่ปะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรที่แบบว่าเราใช้ผงนัวใช้สารทดแทน
มันไม่มีผงนัว คือกินเสร็จแล้วมันจะไม่หิวโอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากนะ
ว่า
น้ำปลาร้าคือแทรกซึมกำซาบฟันนะคะคือมันจะหอมๆเคี้ยวไปแล้วทุกอย่างมันเคล้ากันรวมกันอร่อยมากขึ้นรหัสอื่นให้ด้วยนะ1ขวด2ขวดนะคะ2ขวดวันนี้88บาท1ขวด50บาทนะคะ รหัสตามนี้เลยตอนนี้ top spender ของเรานะคะ โอ้ยมีคนซื้อ4ลังจากด้อมอิงฟ้าค่ะ นะคะมีคนซื้อ10ลังนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้สูงสุดคือ10ลัง ใครให้มากกว่า10ลัง ได้ทั้งหูคุ้มมากเลยนะ10ลังราคา 9,900 บาทแต่ได้รับ iPad มูลค่า 15,000 บาทใครซื้อมากกว่า10ลังได้ iPad น่ะ ตอนนี้เบสอยู่ที่10ลังนะ แก้วเหรอ CF ไปเลยเอาจริงไหมน่ะ CF เลยมีคนรับ20ลังในห้องส่งค่ะ ได้ iPad นะป้าแก้วตอนนี้สูงสุดที่20ลังแล้วพี่ฟ้าหิวจริงดูแล้ว พี่ฟ้าหิวจริงอันนี้ของพี่ฟินปะคะ พี่ฟ้าหิวจริงนะดูแล้วนะ
เอาจริงๆนะบ้านไหนที่ชอบสังสรรค์นะมีสามีชอบสังสรรค์มีแฟนชอบสังสรรค์ เวลาก็บอกว่า เมียจ๋าแบบหากับแก้มให้แบบให้ผัวหน่อย ง่ายมากเลยมีแค่กุ้งมีแค่ปลาหมึกมีแค่อาหารซีฟู้ดนะคะน้ำตาลพริกมะนาว น้ำปลาร้าจบ
หอมมาก
ไม่ต้องไปสั่งที่ไหนเลย มันจบเลยจริงๆ
อ่ะ20ลังจริงด้วย คน F มาแล้ว20ลังนะจ๊ะตอนนี้ top spender ของเราคือ20ลังลงทุน 20,000 ได้ iPad 1,500 แล้วก็ได้น้ำปลาร้าไปอีก20ลังเอ้ย iPad 15,000 iPad 15,000 น้ำปลาร้าอีก คุ้มไปไหนเนี่ย คุ้มจะร้องไห้แล้วนะ จะร้องไห้กับความคุ้มนี้นะคะ โหดูดิดูดิดูดิ
ให้ดูความเข้มข้นของน้ำปลาร้าค่ะ
น่าทานมากนะคะน้ำปลาร้าอิงฟ้า ในไลฟ์เนี่ยคนกลับมาถามน้ำปลาร้าทุกวันต้องมีรหัสทิ้งไว้เลยแต่รหัสในไลฟ์นะจะไม่ถูกขนาดนี้นะปกติคือ1ขวด50แหละแต่1ลังจะขาย 1,200 แต่วันนี้1ลังขายแค่999บาท24ขวดลูกค้า F เหอะวันนี้คือสุดจริงแล้ววันนี้ต่อให้ซื้อ30ลังก็ยังคุ้มนะ ได้อันเนี้ย30ลังก็ยังคุ้มนะคำนวณง่ายๆเลย30ลัง 30,000 30 ลังเกือบโอ้โห F กินจริงว่ะกินจริงว่ะ30 ลัง 30,000 ได้ตัวนี้ไปแล้ว 15,000 ได้น้ำปลาร้าไปอีก
นั่งก่อน
30 ลัง ขายได้กำไรรัวมากอ่ะบอกเลย
กินกี่รอบก็ยัง ตกหลุมรักทุกรอบ นี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบ
ใช่อร่อยจริง
ผู้ชายก่อน
เป็นโหพิมพ์กันรัวมากนะคะ ตอนนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นแบบ CEO เลยนะ เป็นทุกครั้งที่กินอะเหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ตกหลุมรักน้ำปลาร้าเนี่ยซ้ำๆ มันไม่คาวเลยจริงๆ จริงๆค่ะอยากให้ทุกคนลองแบบ
อันนี้คือเป็น CEO เองนะคะ พี่ฟินก็เลยกล้าที่จะขายราคานี้เพราะว่า CEO มาเลยขออนุญาต CEO ขาย เพราะปกติแล้วนะคะ ถ้าขายเองอ่ะจะขายราคานี้ไม่ได้เพราะมันต่ำกว่าราคาท้องตลาด วันนี้ CEO มาเองก็ต้องขออนุญาตน้องอิงฟ้าว่าวันนี้ไหนๆน้องอิงฟ้ามาแล้วนะคะ
ใช่
อยากให้ด้อมน้องอิงฟ้าได้ซื้อน้ำปลาร้ากันในราคาถูกๆ แล้วก็ได้การเป็นการสนับสนุนน้องอิงฟ้าด้วยนะ ตอนนี้คนลงทุน 20,000 ได้ iPad ไปแล้ว แล้วก็ได้น้ำปลาร้าอีก20 ลัง คือโอ้ my god มากนะ จะมีใครสู้ไหมเนี่ย20 ลังแล้ว top spender นะ
เดี๋ยวนะ สอง top spender ได้ iPad ใช่ไหมคะ เท่ากับ 20 ลังนี่คือ เหมือนได้น้ำปลาร้าไปฟรีเลยนะ เพราะว่าเหมือนซื้อ iPad
ใช่เหมือนซื้อ iPad แล้วน้ำปลาร้าไปฟรี ค่าส่ง 69 บาทกี่ลังก็ได้ค่ะไอ้49 บาทขอโทษ ค่าส่งเหมา 49 บาทมีขึ้นให้หน่อยค่ะ ค่าส่งเหมา 49 บาท ยอดสั่งซื้อสูงสุดได้รับ iPad ฟรีเลย 1 เครื่อง
ทุกคนคะรีบ
นะคะ
F เถอะคุ้มจริงๆ
ตอนนี้แทบจะไม่มีคนซื้อ 1 ขวดเลยอะมีแต่คนซื้อยกลังอะเพราะว่ายกลังคุ้มมาก
ดูสิ กินกับอะไรก็อร่อย
ยกลังคุ้มมาก ตอนนี้น้องอาร์มเพิ่มเป็น 12 ลังแล้วค่ะ มาเพิ่มเติมเป็น 12 ลังแล้วรวมมาก
ข้างหลังสตูไม่มีคนอยู่หรอ
เพราะว่ามากินกันหมดแล้วนะคะ
ดูเถอะ
อร่อยจริงอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ
อยากกินอยากกิน
เฮ้ยทางนั้นก็น่ากินว่ะ
กำลัง
หมดจานแล้วน่ะ
ดูสิ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
สุดว่ะจริง
เห็นขนาดนี้แล้ว โอ้ CF กันเรื่อยๆได้เลยค่ะ
ไม่อยากให้คิดว่านี่คือน้ำปลาร้าของดารานะ ฟินอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ แล้วก็มองว่ามันแค่เป็นแค่ผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งจริงๆฟินพูดตรงนี้จากใจเลยนะ ฟินขายของกินประจำถ้าไม่เจ๋งจริงฟินไม่ยกในไลฟ์แล้ววันนี้มันเกินความคาดหมายมากคืออร่อยแบบ อร่อยเหมือนยาเสพติดนะวันนี้ทานแล้วพรุ่งนี้ต้องขอทานอีกต้องบอกว่าน้องเพลงน้องสาวนะคะน้องสาวคือพอดีว่าน้องสาวพี่ฟินเนี่ยน้องสะใภ้พี่ฟินอ่ะจบการอาหารเชฟการโรงแรมนะคะน้องเพลงไปจบเชฟการโรงแรมมาน้องเพลงก็จะทำให้ทานทุกวันอร่อยมาก
อยากให้พี่ๆชิมจานนี้ด้วยอ่ะ
หนูว่า feel เหมือนอันเนี้ย เหมือนแบบแม่ค้าส้มตำที่เขาพัฒนาสูตรปลาร้าจนอร่อยที่สุดแล้วอะ
เออคือจริงๆอ่ะ
ใช่ไหม มันไม่ได้เหมือนแบบน้ำปลาร้าดาราจริง
ไม่เหมือนน้ำปลาร้าดาราคือไม่อยากให้มองว่าเป็นน้ำปลาร้าดาราถึงต้องซื้อแต่ฟินวันนี้ฟินอยากให้มองถึงคุณภาพเพราะสุดจริงๆค่ะ
ขอบคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเป็น 22 ลังจ้ะแม่
โอ้ยแก้ว22 ลังค่ะ
เขาสู้เขาสู้
จะไงก่อนจะไงก่อน
เขาสู้นะคะ
สู้กันสะบัดเลยมาม่าต้องเฮ้ยจริงๆถ้าใส่มาม่าอร่อยมาก
เป็นหนูหนูก็สู้นะเพราะเหมือนได้ตอนนี้เหมือนต้องแย่งชิง iPad กัน
ใช่คือน้ำคือถ้าได้มาม่าอร่อยมากแต่ว่าพี่ฟินอะแพ้แป้งสาลีกินมาม่าไม่ได้แต่ปกติ ถ้าใช้มาม่านะคือด้วยความเข้มข้นของน้ำปลาร้ามันเคลือบเส้นมาม่าเวลาทานคือมันฉ่ำมากมันอุ่มมันโอ้โหสุด คือบอกเลยว่าที่สุดตั้งแต่เคยชิมน้ำปลาร้ามาเมื่อก่อนชอบยี่ห้อหนึ่งชอบมากเลยขวดส้มๆคุณจะบอกว่าที่บ้านต้องติดตลอดเลยนะที่บ้านต้องติดตลอดจะขวดเล็กกว่านี้นิดนึงแต่พอมาเจอตัวนี้นะ ขนาดแม่ฟินเป็นคนเรื่องมากมากๆยังบอกว่าสุด อร่อยมากพีค นะคะอ่ะใครจะรับกี่ขวดพิมพ์เลยนะ10,000 คนที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะใครจะรับเท่าไหร่เขาบอกว่าวันตอนนี้ดึกแล้วอย่ากินเยอะนะด้อมเขาบอกมาเป็นภาษาอังกฤษนะ นะคะอร่อยจริงกินมาแล้วอร่อยไหมล่ะพิมพ์เลยใครว่าอร่อยพิมพ์เลยอร่อยจริงไหม โอน1ลังเรียบร้อยแล้วกราบขอบพระคุณนะคะตอนนี้มีคนซื้อจำนวนลังเนี่ยเยอะมากนะคะเยอะกว่าจำนวนขวดอีกนะคะตอนนี้นะคะลังกันมารัวมาก
โหเยอะมากเลยอ่ะหนูชื่นใจมากเลย คือจะพูดอย่างนี้ว่ายังไงมันก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าพี่ฟ้าและบอสคือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
คือต้องบอกตรงๆว่าถ้าไม่ดีก็คงไม่มาทำเป็นแบรนด์ตัวเองแหละเขาคงเลือกมาที่สุดแล้วก็ยอมรับจริงๆว่าเกินความคาดหมายแล้วก็
ใช่ ขอบคุณครับ
อยากให้ทุกคนลองเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาบอกว่ามาซื้อน้ำปลาร้าเพราะเป็นของน้องอิงฟ้าแต่ฟินพยายามบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์นะมันขายตัวมันเองวันนี้ถ้าคุณซื้อไปขวดหนึ่งฟินมั่นใจว่าอีก
พี่เต๋าครับพี่เต๋า อืม
2-3 วันคุณต้องมาหาซื้อเพิ่มแล้วตอนนี้ข้างนอกที่ขายกันคือ6ขวด349 บาท
ใช่ค่ะ
คือวันนี้ที่ฟินขายฟินมั่นใจนะว่าน่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดในเมืองไทยแล้วที่ปล่อยกันอยู่ตรงนี้ลูกค้าจะได้ทานน้ำปลาร้าของอิงฟ้าในราคาที่ถูกที่สุดและคุณจะได้สนับสนุนคนที่คุณชื่นชอบและนอกจากนี้คือรสชาติมันสุดแบบคุณจะไม่ต้องสะกดจิตอะ บอกเลยว่า เฮ้ยเขา F ผิดอะลูกดูให้เขาหน่อยเขาจะเอา4ขวดแต่เขาไปพิมพ์รหัสลัง นะคะ
800 กว่า
บอกเลยว่าคุณจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องเชียร์กันเยอะสินค้ามันขายตัวเองสุดท้ายแล้วพอเอาไปกินคุณจะต้องกลับมาหาซื้อใหม่แล้วจะมีครั้งไหน
ใช่
ที่คุณจะได้ซื้อในราคานี้อีกเพราะมันไม่มีที่ไหนขายราคานี้อีกแล้วถ้าวันนี้น้องอิงฟ้าไม่ได้มาขายเองฟินก็ไม่สามารถขายได้ในราคานี้ได้เพราะว่าน้องอิงฟ้ามาเองน้องอิงฟ้าเป็น CEO ฟินขออนุญาตน้องอิงฟ้าและโดยปกติน้องอิงฟ้าก็จะไม่ทำลายราคาอยู่แล้วนะคะวันนี้คือเป็นโปรพิเศษจริงๆนะคะขอราคาแบบครึ่งลังหน่อย ครึ่งลังให้พิมพ์รหัส CD 853เท่ากับ3ได้เลยนะคะสำหรับครึ่งลังเอ้ยใช่ป่ะไม่ใช่ดิ12เนาะ12ก็12ขวดก็ CD 853เท่ากับ6ค่ะถ้าครึ่งลัง
อ่ะบางคนอาจจะแบบเอ้ยหนูจะกินดีไหมปลาร้าหนูไม่เคยกินเลยไม่เคยเปิดใจเลย พี่ฟ้าต้องบอกงี้ก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการทำน้ำปลาร้าก็คือ พี่ฟ้าเป็นคนไม่ชอบทานหนูเป็นคนไม่ชอบทานน้ำปลาร้าเลยค่ะ
อ้าวแล้วไม่
มานั่งคุยกับบอสว่าเราจะทำยังไงให้มันแบบคืออยากขายของกินก่อนทำยังไงให้คนที่ชอบปลาร้าเขาเปิดใจที่จะกินปลาร้าใช่ไหมคะเราก็เลยหาเลย search เลยทีมงานทั้งหมดว่าเราจะเอาโรงงานไหนที่ดีที่สุดแล้วก็ ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าเรากลัวว่าการกินน้ำปลาร้ามันจะท้องเสียไหมถ้าเราเจอวัตถุดิบที่ไม่ดี
ค่าส่งเลยลูก
ถ้าเราเจอวัตถุดิบไม่ดีโรงงานไม่ดีมันคือไม่ได้เลยนะคะแต่อันนี้คือมีอย.มีเลขจดแจ้งมีวันที่ผลิตเรียบร้อยทุกอย่างปลอดภัย
ใช่
100% ค่ะ
ค่าส่งเหมา49 บาทนะคะ
โรงงานเนี้ยเขาทำส่งต่างประเทศนะทุกคนแล้วค่ะยอดขายเขาอะคือ ไม่อยากพูดถึงยอดขายคือดือมากๆ
อุ้ย โรงงานมี HACCP คือไม่ใช่ปลาร้าไก่กานะบอกก่อน
ใช่
ไม่ใช่ปลาร้าไก่กานะบอกก่อนคือสุดยอดนะโรงงานมี HACCP นะคะโรงงานได้รับรอง GMP มาตรฐาน
ใช่ฮะ
คือตัวเนี้ยมันไม่ใช่น้ำปลาร้าในความรู้สึกที่เราแบบกินน้ำปลาร้าคาวๆที่เราเคยหาที่เราเคยเจอกันเค็มๆคาวๆแต่มันคือนวัตกรรมใหม่เลยนะซึ่งฟินมั่นใจว่าลูกค้าที่ไม่กินปลาร้าวันนี้ลองกินได้แน่นอนโคตรอร่อยพูดเลย
เจ๊ไปกินกับพี่บูนะ
แล้วไม่บวมไม่ต้องกลัวบวมนะคะบางคนกินกลัวว่าการกินปลาร้าตัวจะบวมหน้าจะบวมอันนี้เราให้เขาพัฒนาสูตรแล้ว
จริงเหรอ
ใช่เขาใช้ผงทดแทนค่ะ
คือไม่บวมแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่กลัวมาก แล้วกินทุกวันทุกกินบ่อยมากกินวันเว้นวันถามน้องสาวได้เลย กินแบบเพราะว่าชอบมาก คือเป็นคนที่แพ้อาหารเยอะแต่ตัวเนี้ยทานได้แล้วไม่จะไม่เกิดอาการคันนะปกติ ถ้าสมมติว่ากินปลาร้าตัวอื่นมันไม่ค่อยสะอาดเนาะพูดตรงๆเนาะมันก็จะคันเพราะฟินาเป็นมนุษย์แพ้ง่าย แต่ตัวเนี้ยไม่แพ้ไม่คัน แล้วสิ่งที่กลัวมากคือฉันจะตัวบวมเมื่อวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้น้องอิงฟ้ามาบอกแล้วว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งทานแล้วตัวจะไม่บวมด้วยโอ้อันนี้น่าซื้อมาก
ใช่
อันนี้ควรมากนะคะ ถ้าต่อทุกวันนี้กินปลาร้าตัวอื่นอยู่ลองดูแล้วกันเนาะ หูจ่าวิรัตอ่ะถ้าใครรู้จักคือมันชัดเจนอยู่แล้ว
ตอนนี้ CF กันเยอะมากแล้ว
ใครคะ
เขา F กันเยอะมาก
โอ้ F กันกระหน่ำเลยนะคะ ตอนนี้ยอดสะบัดเลยนะคะ F กันกระหน่ำเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อย่างที่บอกนะ วันนี้ถ้ารักน้องฟ้า ฟินไม่ได้บอกว่าต้องซื้อเพราะรักน้องฟ้านะ วันนี้สำหรับฟินเองฟินชื่นชอบว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆ แล้วเกินความคาดหมายกับรสชาติ คือความอร่อยคือสุดยอด แต่นอกจากความอร่อยแล้วคือสะอาดมาตรฐาน HACCP ใช้ปลากระตักแท้ ใช้แทนน้ำปลาในการปรุงอาหารในบ้านได้เลย คือสุด ขอบอกว่าสุดจริง ไม่ได้มาเชียร์เพราะไม่ได้มาเวอร์เพราะในไลฟ์ฟินก็ขายทุกวันขายดีอยู่แล้ว แต่วันนี้มันสุดจริงนะคะ คนทำกับข้าวไม่เก่ง รับประกันว่าทำอร่อย ง่ายมาก
มันยั่ว
น้องเพลงแจกสูตรหน่อยลูกทำยังไงถึงอร่อยมีสูตรไหมคะ น้องเพลงมีสูตรของน้องเพลงไหม
มีง่ายมากเลยค่ะพริก พริกช้อนโต๊ะหนึ่งเออช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ
พริก 1ช้อนโต๊ะสูตรที่อร่อย
อ่ะมะนาวสอง
มะนาว2ช้อนโต๊ะ
น้ำตาลแบบนี้ สักสอง
น้ำตาลเชื่อม2ช้อนโต๊ะเขาบอกว่าไม่ต้องนั่นเลยอ่ะ
อืมแล้วก็ปลาร้าเยอะที่สุดคือใส่ไปเลยสองทัพพี
ไม่ต้องใส่ผงชูรส ปลาร้าใส่ไปเลย2ทัพพีอร่อยมาก แซ่บ ที่ไปทำเชฟเอียนเห็นว่ามีกุ้งอะไรนะ
เขาบอกว่าค่าจัดส่งในแชทมันไม่เหมาครับผม
ค่าจะส่งเหมา49 บาท อ๋อแก้ไขให้อยู่เนาะ
ทุกคนจ๋ารอแป๊บหนึ่งนะ ด้วยความที่ทุกคนเขาเรียกว่าออเดอร์มันเยอะมาก เดี๋ยวเขากำลังจัดการแก้ไขให้นะคะ ค่าจัดส่งเขาเหมานะที่รักรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่จริงๆคือพี่ฟินไม่ได้ไม่จริงๆพี่ฟินไม่ได้กินน้ำปลาร้าหลายยี่ห้อแต่ว่าก่อนอันนี้กินยี่ห้อหนึ่งแล้วคือแพ้
มันหยุดไม่ได้นะ
คือเป็นมนุษย์แพ้อาหารง่ายอ่ะแต่ตัวเนี้ยกินเลยยังไงก็ไม่คัน เพราะว่ามันผ่านมาตรฐาน HACCP อ่ะถ้วยค่ะ
พี่ฟ้าขอ มีถ้วยเปล่าไหมคะ มา
พี่ฟินโทรศัพท์เปิด อะไรนะโทรศัพท์มันเปิด
วันนี้ลองดูแล้วกันเนาะถ้าวันนี้คือแบบอยากจะหาน้ำปลาร้าดีๆไว้ทานติดบ้านเอฟเพอราคาถูกมากอ่ะให้ดูน้ำปลาร้านะ อยากให้มีกลิ่นจังเลยอ่ะ
เข้มข้นค่ะ
มันหอมมาก มันหอมมาก
เข้มข้นไม่คาวค่ะ แล้วก็กินแล้วไม่บวม ปลอดภัยค่ะ
อย่าลืมนะ
มี สถานที่โรงงานผลิตนะคะ
โอ้ 25 ละ
แล้วก็มีอย.ได้รับเลขจดแจ้งอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าทานไปแล้วจะท้องเสียจะนู่นนี่นั่นนะคะ เราใช้ปลากระตักอย่างดี คิดค้นแล้ว
โอ้โหน่าทานมากอยากให้มีกลิ่นอยากให้รู้ว่ากลิ่นไม่เหม็นเลยคือปกติน้ำปลายังมีกลิ่นคาวอันนี้ไม่คาวแล้วหอมมากหอมแบบที่คนไม่กินปลาร้ากินได้นะลองดูว่าคนไม่กินปลาร้าจะกินได้ไหมการันตีว่าอร่อยจริงนะคะ โอ้โหวันนี้แจกสูตรแล้วนะอย่าลืมจดสูตรนะพริก1ช้อนโต๊ะนะคะ มะนาว2ช้อนโต๊ะเนาะ น้ำเชื่อม2ช้อนโต๊ะแล้วก็
ก็น้ำปลาร้าสอง
น้ำปลาร้า 2ทัพพี
ใหญ่ๆ
2ทัพพีใหญ่ๆได้เลยไม่เค็มบอกเลยว่าไม่เค็ม
นะคะ โอนแล้วเยอะมาก โอนแล้วเรียบร้อย
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่ฟ้าเหนื่อยหรือยังคะวันนี้
สบายมากค่ะ เพราะว่าได้กินของอร่อย แล้วก็ <laughs> ตอนแรกคือ energy ตอนแรกก็ยอมรับว่ามีเพลียๆบ้าง แต่ว่าพอมาถึงไลฟ์คือบอกว่าจะให้ไปสวิตก็คือ energy ตื่นเลย
ตื่นเลยนะคะ
ตื่น
ก็คือวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาช่วยกันอุดหนุนนะไม่ว่าจะเป็นบัตร
นะ
prelim และ final นะคะของมิสแกรนด์นะคะรวมถึงทุกคนที่มาอุดหนุนน้ำปลาร้าอิงฟ้าด้วยนะคะน้องก็วันนี้เหนื่อยมากเพราะว่ามีงานตอนกลางวันมาแล้วคือ energy คือแบบ คือยอมรับเลยว่าเป็นคนมีสปิริตในการทำงานเนาะเพราะมาตรงนี้เหนื่อยมากแต่ก็ทำงานเต็มที่แล้วก็ไม่มีงอแงเลยว่าเอ้ย2ชั่วโมงเพราะปกติน้องอิงฟ้าจะไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวถูกไหมแต่วันนี้เรามาไลฟ์กัน2ชั่วโมงเพราะเรามีน้ำปลาร้าด้วยแล้วก็เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นี่จะบอกว่าใครจะจีบรีบจีบนะจ๊ะ สวยเก่งทำกับข้าวอร่อยด้วยจ้า บอกเลยครับปรบมือหน่อย นะคะ6ขวดพิมพ์รหัส CD 853เท่ากับ3ได้เลยในกรณี6ขวดนะคะ
ตอนนี้ชื่นใจมากเลยยังพิมพ์รหัสกันไม่หยุดเลย
คน F กระหน่ำมาก F น้ำปลาร้าสะบัดเลย
พี่ฟ้าบอกนะว่า มันไม่ได้ราคานี้นะ
ปกติไม่ใช่ราคานี้นะคะอันนี้คือเป็นโปรที่ขออนุญาตพี่ฟ้าขายจริงๆเพราะว่าอยากให้เป็นกรณีพิเศษเพราะไม่งั้นก็จะมีอะไรพิเศษละใช่ไหมตอนนี้คนที่ได้ top spender ล่าสุด25 ลังนะคะ
ลองชิมไหมคะลอง
สู้ไหม
ยังไม่จบเลย
25 ลังสูงสุดตอนนี้
ไลฟ์ ยังไม่จบอย่าเพิ่งนะ
ไลฟ์ยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหาร ลองเปิดใจดูนะอันนี้ฟินไม่ได้มาเชียร์เพราะว่ามันเป็นของมิสแกรนด์อย่างเดียวแต่ว่าตัวฟินอะมองว่าพอฟินได้ test แล้วสินค้ามันจะขายตัวเองเลยวันนี้ฟินไม่ต้องพูดอะไรเยอะพี่แค่เอาไปลองซื้อขวดเดียวก็ได้2ขวดก็ได้เอาไปลองไม่ต้องซื้อยกลังก็ได้แต่พูดได้แค่นี้ว่าราคายกลังไม่มีราคานี้อีกแล้วถ้าน้องอิงฟ้าไม่ได้มาเพราะฟินไม่สามารถขายต่ำกว่าราคาที่คนอื่นขายได้เพราะว่ามันเสียมารยาทนะคะวันนี้เพียงวันเดียวที่จะขายในราคานี้และฟินเรียนแจ้งลูกค้าทุกท่านว่า Top Spender ตอนนี้ถ้าใครซื้อมากกว่า 25 ลังนะคะในไลฟ์นี้เร็วก่อนปิดไลฟ์เราให้ iPad ตัวนี้ไปเลยนะคะ1เครื่องตอนนี้ไปแบบทะลุทะลวงกระจายแล้วนะคะเฉพาะยกลังนี้ไปหลักแสนแล้วนะคะ เฉพาะยกลังนี้ไปหลักแสนแล้วนะคะ น้องอิงฟ้าต้องพักผ่อนแล้ววันนี้พี่ฟินไม่รบกวนดีกว่าเพราะว่า ไม่มีปลายทางนะคะมีโอนอย่างเดียวนะอย่าลืมโอนกันด้วยนะคะเพื่อเป็นสนับสนุนนะคะให้น้องอิงฟ้ามีกำลังใจทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาเนาะ
ได้อันนี้เขาถามว่าถ้าสมมติว่าจบไลฟ์ยัง F ได้เรื่อยๆไหมคะ ทั้งบัตรfinal แล้วก็น้ำปลาร้า
ระบบยังคงดูดอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับทั้งบัตรและน้ำปลาร้านะคะ
ผม
CF กันได้เลยนะคะแต่น้ำปลาร้าจะหยุดดูดพรุ่งนี้ใช่ไหมบู น้ำปลาร้าจะหยุดดูดพรุ่งนี้เที่ยงใช่ไหมคะเพราะว่าราคานี้เป็นราคาพิเศษเราจะไม่ได้ปล่อยตลอดลูกค้าจะต้อง F ในไลฟ์นี้เท่านั้นแต่ว่าสำหรับบัตรนะคะยังคง F กันได้อย่างต่อเนื่อง CF ย้อนหลังกันได้เลยนะใครที่เห็นไลฟ์นี้เห็นน้องอิงฟ้าสามารถ CF กันได้เลยแต่ว่าในส่วนของน้ำปลาร้านะคะเราจะดูดถึงให้พรุ่งนี้เที่ยงเราจะต้องปิดโปรนี้เพราะเป็นโปรถูกกว่าท้องตลาดนะ
F กันไม่หยุดเลย F เยอะมาก
สุดยอดสุดยอดด้อมเธอสุดยอด
มีจำนวนจำกัดนะ ทุกคนไม่ได้ว่าไหลไปเรื่อยนะ มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นราคานี้รีบเลย เอาไปขายต่ออีกทีนึงยังได้กำไรเลยกำไรเยอะมากด้วยนะ
กำไร เยอะมากจริง
ตอนนี้คือในท้องตลาดแล้วเราเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเอาส่งต่างประเทศแล้ว ตอนนี้คือปล่อยไหลแล้วนะคะ ในท้องตลาดคือแม่ค้าที่เป็นตัวแทนนู่นนี่คือเขาได้กำไรเยอะมาก
ทุกคนไปหานมยังไม่จบเรื่องนมเย็นกันเลยนะ
ปล่อยนมเย็นไป
ทุกคนลองไปดูนะถ้าใครที่เคยทานนะคะลองเอาไปผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วทานอร่อยมากน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราไปซื้อตามร้านอะไรทั่วไปที่เขาแถมมาแล้วมันอาจจะไม่ถูกปากแค่เติมน้ำปลาร้าคือสุดแล้วหรือทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทานเองที่บ้านแล้วเติมน้ำปลาร้าฟินบอกเลยสูตรนี้สุดยอดฟินกินวันเว้นวันจริงๆตอน
เรามี top spender คนใหม่ครับ
นี้ยอดสูงสุด Top Spender 30 ลังค่ะ มาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆนะ
ปังมาก
อ่ะพี่ฟินคิดว่าวันนี้สมควรกับเวลาเนาะเพราะเกรงใจน้องอิงฟ้าน้องเหนื่อยมากเลยทั้งวันขอบคุ้ณนะ
โอ ยขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ฟินประทับใจมาก
เจอกันถึง30 กันยา30กันยานะอย่าลืมมาเชียร์น้องอิงฟ้าเนาะ
10
10 กันยา
เออ10
อ่ะ
แบบว่าโอ้เนี่ย
ขอเน้นย้ำสักนิดหนึ่งนะคะวันที่4กันยายนเรามีงาน gala night เนาะที่สระบุรีนะคะนูดามัวนะคะวันที่8 Preliminary นะคะรหัส P1000 วันที่8 Preliminary รหัส P1000 และนี่แอบเก๊กหล่อนะเห็นนะแล้วก็วันที่10นะคะ Final สามารถกดหน้าจอ1ครั้งรูดย้อนไปดูต้นไลฟ์ได้นะคะมีบัตรหลายราคาให้ CF กันนะคะได้ดูกันใกล้ๆได้แบบได้มาเชียร์นางงามที่ตัวเองชอบแล้วฟินอยาก ฟินอยากจะนำเสนอว่าฟินตั้งใจทำมากจริง ๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากให้เห็นว่ามันคือที่สุดสำหรับการระดับการเป็นระดับจังหวัด คือปกติระดับจังหวัดก็ต้องไม่ต้องทำกันขนาดนี้แต่ฟินรู้สึกว่า ไหนๆแล้วอาจจะมีโอกาสแค่ปีนี้ปีเดียว หรือว่าอะไรก็ตาม เราอยากทำให้มันดีที่สุดเพื่อเป็น อ้ายมีคนเปย์ครับมา32ลัง
อะไรนะ เอาไปแล้ว30ไปเพิ่มเป็น 35
โอนแล้วด้วย
โอนแล้วด้วย
เขาสู้นะเนี่ย
เขาสู้อีก2ลัง
ไปสู้แค่35ไปสู้เขาลูก
อ่ะ
เป็นฟ้าก็คือเอา50ไปเลยตัดจบ
ก็เลยไม่กล้าปิดไลฟ์เลยทำไงดี ปิดแล้วนะถ้างั้นน่ะ
อย่าพึ่ง
50ไปเลย
นับเวลาถอยหลังนับเวลาถอยหลัง
10
โอนเลย
9 8
เราต้องนับคนโอนก่อนไหมเนี่ย
7 6 5 4โอ้ยหล่อไปไหมเนี่ย 3 2 1 ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันค่ะวันที่10 สิงหากันยา
กันยา10 กันยาจ้า